แล้วก็ขออนุญาต เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นถวายทำความเคารพ ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ครับผมอาจารย์เจมส์นะครับก็เป็นที่ปรึกษาที่เรียนให้รับทราบแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารสองสีคือสีฟ้ากับสีม่วงครับตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้การใหญ่อยู่มาสัก6 ปีครับก็เลยลาออกมา อยู่บ้านที่ตรงนี้เป็นที่ของ คุณตาคุณยายแล้วก็มอบให้คุณแม่นะที่ตอนนี้เป็นแม่ค้ากะปิอยู่เดี๋ยวท่านจะได้ชิมเลยแต่ท่านจะให้ชิมกะปิเดี๋ยวไปติดต่อได้นะครับอันนี้คุณแม่นะครับก็เลย ทำเรื่องของเกษตรร่วมกับทางอาจารย์ต้อยหรือว่าเป็นพี่สาวซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ เป็นประธานวิสาหกิจนะครับกับอดีตประธานสหกรณ์ครับแล้วก็ร่วมกับทางจังหวัดก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมเกษตรในเมืองอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้เป็นระยะเวลา3ย่างเข้าปีที่4ที่5นะครับ ความรู้ต่างๆนะครับเราก็ไปเรียนนะครับที่ศูนย์ของในหลวงรัชกาลที่9ที่บางละมุงนะครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ นะครับเรียนต่อเขาก็ส่งเราอบรมต่อนะครับที่ประเทศจีนช่วงโควิดพอดีนะครับเรียนออนไลน์ทั้งหมด27วันนะครับเราก็ให้เข้าใจว่าตอนนี้ประเทศจีนเป็นเมืองที่ประเทศที่ทำเห็ดใหญ่ที่สุดในโลกก็มีการจัด convention ใหญ่มากนะครับอยู่เมืองเป็นเมืองเห็ดเลยนะครับเนี่ยครับ และปัจจุบันนี้เราก็มีโอกาสได้ร่วมพัฒนาหลักสูตรสมัยใหม่ ซึ่งหลักสูตรเดิมเนี่ยใช้กันอยู่ 30 กว่าปีและเรื่องการเพาะเลี้ยงเห็ดแบบทั่วไปกับแบบมืออาชีพเป็นอาชีพนะครับ เราก็พัฒนาหลักสูตรใหม่นั้นตอนนี้เนี่ยที่นั่นปีหนึ่งจะอบรมมา 2-3 รุ่นฟรีครับถ้าท่านใดสนใจจริงๆนะครับจะมี 3 วัน 2 คืนหรือ 5 วัน 4 คืนนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับที่นั่นนะครับแล้วก็จะเปิดที่นี่เร็วๆนี้นะครับฟรีประมาณ20 ท่านนะครับต่อรอบนะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับเราก็มีแบรนด์นะครับฟาร์มเราใช้ชื่อว่า Heaven Farm นะครับที่ ปกติแล้วเนี่ย3 ปีที่แล้วเนี่ยเราร่วมกับชุมชนกับสมาชิกเราทำฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้น่าจะจอดทางรถบัสอยู่เนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมด1ไร่ทั้งหมด32 โรงนะครับก็รวมก้อนแล้วโรงละ 3,000 ก้อนทั้งหมด เกือบแสนก้อนต่อขอบนะครับ เป็นกลุ่มพี่น้องในคริสตจักรและก็ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันดำเนินการนะครับ โดยเราเริ่มต้นคือ1ต้องการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มครอบครัวหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าค่าครองชีพสูง1ครอบครัวถ้ามีโรงเห็ด3 คูณ 6 เมตรเนี่ยจะมีรายได้ครับ4โรงนะครับจะมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณสัก 30,000 40,000 ต่อเดือนนะครับลงทุนประมาณแสนกว่าบาทแต่4 เดือนคืนทุนทั้งหมดเลยนั้นเราก็ผมทำการวิจัยกันก็ทดสอบมา3 ปีก็เกินกว่าเป้าหมายนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคือในตอนแรกเนี่ยก็คือทำเรื่องส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ถัดมาตอนที่2ต่อเราก็เลยเป็นอะไรครับเราก็เลยเป็นที่ เรียกนักศึกษาฝึกงานในการที่จะจบมาตรฐานนะครับการฝึกอาชีพระดับปริญญาตรีของม.รังสิตและตอนที่3ตอนนี้ก็คือเป็นแหล่งที่จะสามารถเรียนรู้โมเดลแบบนี้เอาไปทำได้ทั้งหมดเลยทั่วประเทศไทยตอนนี้นะครับทุกอากาศสามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนืออากาศเย็นจะทำได้ดีมากนะครับเป็นบางช่วงนะครับ เราก่อตั้งเมื่อปี 63 มีสมาชิกเริ่มก่อตั้งนะครับ20 กว่าคนตอนนี้มีประมาณ 50 คนทุนจดทะเบียนครั้งแรกเนี่ยนะครับในช่วงโควิดพอดีคุยกันประมาณสัก 3-4 แสนแต่เอาจริงมี 25,000 เราก็ไม่ท้อเราก็ขับเคลื่อนมาจนกระทั่งตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณสักล้านกว่าบาท นะครับก็เพียงพอแล้วในการทำฟาร์มพวกนี้ใน1ไร่เนี่ยลงทุนประมาณล้านกว่าบาทนั้นปัจจุบันตอนนี้เราทุนหมุนเวียนของเราเนี่ยรวมมูลค่าเรียก Market Cap แล้วเนี่ยนะครับ มูลค่ามวลรวมดีกว่าประมาณสัก10 กว่าล้านได้เกือบ20 ล้านแล้วครับในปัจจุบันตอนนี้จากฟาร์มเห็ดอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็ร่วมทำวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับทำเรื่องของต้นน้ำนะครับ ควบคู่กันนะครับ ก็ร่วมกันก่อตั้งมีทั้งชน กลุ่มประชาชนในพื้นที่สมาชิกแล้วก็ต่างพื้นที่แต่ย้ายเข้ามาชลบุรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็รวมกลุ่มกันทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ยึด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบบูรณาการต้องใช้ว่าแบบบูรณาการนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบันนี้นะครับ ประเด็นหลักก็คือนะครับเรามีแบ่งกลุ่มกันหนึ่งคือถ้าคนมีความรู้ มาช่วย พัฒนาให้เกิดอาชีพเอางานวิจัยมาทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มถ้าคนมีตังค์เอาเงินมาแล้วเอามาให้คนที่มีแรงแต่ไม่มีตังค์เอาไปทำเสร็จแล้วถ้าคนมีที่ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเราก็ไปใช้พื้นที่เป็นแบบนี้ครับมันก็เลยเกิดการขับเคลื่อนขึ้นมานำมาซึ่งความเป็นอยู่ดีมีเสถียรภาพแล้วก็มั่นคงยั่งยืนนะครับ เนี่ยทำให้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกแล้วก็กำลังมีคือภาคใต้ครับก็ขอบคุณพระเจ้าว่าจากคณะที่มาดูงานของเราเราก็มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งเรื่องของการจัดจำหน่ายเรื่องของการผลิตสินค้านะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีสินค้าที่หลากหลายรอการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับเนี่ยที่โชว์เนี่ยเป็นสินค้าในกลุ่มของเรานะครับ นะนอกเหนือจากเห็ดอย่างเดียวนะครับตอนนี้ นี่กลับมาถึงเรื่องของตัวการผลิตของเรานะครับ เราใช้กระบวนการทั้งหมดหลักๆมี3ขั้นตอนด้วยกันหนึ่งผลิตก้อนเห็ดเนี่ยครับที่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นก้อนๆเนี่ยครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ครับอาจารย์ต้อยพี่สาวมาให้เห็นเขาไปอบรมกับหน่วยงานราชการบอกไปทำโรงเห็ดให้ทีผมก็เลยใช้โรงรถข้างหลังเนี่ยครับโรงรถสร้างไป 3-4 แสนไปทำฟาร์มเห็ด นะครับก็ออกดีแล้วผมก็เลยไปคำนวณว่าเอ๊ะมันออกกี่รอบผมคิดออกแล้วต้องทิ้งปรากฏว่ามันออก4 เดือนเนี่ยออก10 วันออกทีนึงโอ้ออก10 รอบคำนวณออกมาแล้วเอ้ยมันกำไรนี่ก็เลยลองดูจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย ปัจจุบันตอนนี้จึงอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับก็ขยายไปตอนนี้เลยกลายเป็นโมเดลที่ทำได้จริงและสร้างอาชีพได้จริงแล้วก็สร้างความมั่นคงได้ตรงนี้นะครับ อันที่2นะครับพอผลิตก้อนเสร็จเนี่ยลงเพาะเลี้ยงแบบนี้3x6อันนี้เป็นงานวิจัยที่เราพัฒนาขึ้นมา 3x6 เมตรไม่มีใช้ไม้ทำนะครับใช้เหล็กนะครับเป็นเหล็กซิงค์ไม่เป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมเลยอยู่ได้เป็น10 ปีแต่โครงหลังคาเนี่ยโทษทีหลังคาต้องเป็นจาก เพื่อให้ไม่ดูดซับความร้อนตัวนี้นะครับเนี่ยจากนี้4 ปีแล้วนะครับอันนี้จากเก่าผมมาจาก โรงเห็ดนี่นะครับเอามามุงเนี่ยครับเย็นไหมฮะ โอ้ขอบคุณมากนะครับปกติรุ่นแรกๆนะครับคณะแรกๆเนี่ยโอ้ผมก็สงสารอ่ะเพราะว่าเต็นท์ร้อนมากนะครับอันนี้จากนี้ยังเย็นอยู่แต่ถ้าไปฝั่งนู้นโอ้ยิ่งอากาศร้อนๆนี่ไม่ไหวเลยนะครับร้อนร้อนมากนะครับและสุดท้ายแล้วพอได้ดอกมาเอาไปไหนครับตอนนี้เราทำตลาดไว้รอเลยครับส่งห้างส่งร้านขายส่งร้านอาหารตอนนี้ปรากฏว่าเรายังขาด แค่ดอกเห็ดสดอยู่ ต่อวันนะวันละ300กว่ากิโลถึง400กิโลในพื้นที่นี้เยอะมากนะครับเราก็ผลิตไม่ทันเพราะพื้นที่เราจำกัดสมาชิกเราก็ผลิตไม่ทันนั่นแหละครับงั้นถ้าใครมีที่ดินแถวนี้มาร่วมมือกับวิสาหกิจกับสหกรณ์ได้เรารับซื้อหมดเรารับซื้อโลหนึ่งขั้นต่ำ90 ถึง 100 บาท การันตีนะครับตามมาตรฐานที่เรากำหนดให้เลยนะครับเพราะตอนนี้ราคาเห็ดนางฟ้าเนี่ยเราขายหน้าฟาร์มอยู่กิโลกรัมละครับแล้วแม่ค้าก็ขายอยู่ตอนนี้อยู่ที่120ถึง150แล้วตอนนี้เห็ดนางฟ้าครับราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ นั้นเราทำจึงทำครบครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราผลิตทั้งก้อนเองเราทั้งแปรรูปพูดถึงแปรรูปนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตขายของหน่อยอันนี้ผงเห็ดนางฟ้านะครับอันนี้อบเสร็จแล้วเนี่ยใช้ดอกเห็ด100กิโลจะเหลือแค่10กิโล รวมเข้าไปแล้วโลละ 2,500 แต่วันนี้ผมจะแจก2ถุง ไม่รู้จะแจกยังไงดี เหมือนเดิมเนาะใครอายุมากสุด